กระดิ่ง Anch'io. Ciao!
จ้าจ้า
Aveva affrontato
สวัสดีค่ะ จ้ามาละจ้ามาละจ้า Sukanya Channel ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้สุกัญญาก็อยากกินขนมจีนนะคะ วันนี้สุกัญญาก็เลยทำขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าค่ะ น้ำยากระเทินนะคะ มาดูชมหน้ากันหน่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิ สีสันน่าทานไหมคะ ดูสิคะ อือหือ ไม่มีเลือดไก่เท้าไก่นะคะ ที่อิตาลีเนาะ ต้องไปซื้อที่ร้านจีนแต่สุกัญญาเมืองนี้ก็ไม่มีราคาร้านจีน สุกัญญาก็เลยใส่กึ๋นไก่แล้วก็ หนังไก่เนื้อไก่กับปลาทูน่าสีสันน่าทานไหมคะ น่าทานน่าภูมิใจเสนอมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะสุกัญญาชิมแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิ หนังไก่เน้นๆเลยนะคะ อยู่สองคนนะคะ แต่คุณสามีไม่กินสุกัญญากินคนเดียวค่ะ แต่ก็ทำหม้อใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จัดจานเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห น่าทานไหมคะของสุกัญญา ไก่หมดไข่นะคะนี่นะดูค่ะขนมจีน เป็นหนึ่งกิโลกันเลยนะคะ แล้วก็ผักค่ะ กินกับวีโนนะคะ อันนี้ของคุณสามีสุกัญญาค่ะ นางก็ไม่กินขนมจีนไม่กินไก่ที่มีกระดูกนะคะ นางก็จะนี่เลยค่ะ ก็จะเหมือนพิซซ่าน้อยนะคะ ก็เหมือนครัวซอง แต่ว่าเขาใส่เหมือนกับว่าใส่ชีสใส่อะไรเหมือนพิซซ่านะคะ เพราะว่าอย่างว่าแล้วคนอิตาลีเขาชอบกินชีสเขาชอบกินพิซซ่านะคะ แล้วก็ผลไม้ให้นาง แล้วก็ขนมหวานค่ะ แล้วก็ขนมปังกับโปรชูโตนะคะ ค่ะส่วนสุกัญญาก็ต้องปรุงต้องคลุกนางก็ว่าอยู่ว่า อาหารคนทำนานนานน่าทานไหมคะ เดี๋ยวมากินกับสุกัญญากันเลยค่ะ กินขนมจีนก็ต้องกินให้อร่อยนะคะ น่าทานไหมคะอืมเนื้อไก่ล้วนๆแต่คำแรกก็ต้องโปรตีนก่อนนะคะ โปรตีนจากกึ๋นไก่ค่ะ อืม ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ อร่อยค่ะ ตามด้วย ปีกไก่ค่ะ อืม Gallina หรือว่าไก่ไข่นะคะ ซึ่งชาวอิตาเลียนเขาจะไม่ทานนะคะ เขาจะเอามาแค่ต้มเป็นน้ำซุปนะ แต่สุกัญญาชอบค่ะ อร่อยและก็ถูกด้วยนะคะ ตัวหนึ่งแค่ร้อยเดียวเองเนาะ เพราะว่าสามยูโรร้อยเดียวนะคะ ตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก <laughs> กิโลกว่านะคะเพื่อนๆ ดูหนังไก่หนังหนาเหมือนหนังเป็ดเลยค่ะ น้ำยาไก่ใส่ ถ้าเอาไก่เลือดไก่ไม่มีก็ต้องจัดแบบนี้ละค่ะ เพราะได้หายากแต่ก็อร่อยอยู่นะคะ ผักใส่ไปเลยค่ะ สุกัญญาคนชอบผักค่ะ กินขนมจีนกับสะระแหน่ สุกัญญาปลูกเองนะคะ งามมากเลยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย น้ำยากระเทินอร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดกำลังดี สะระแหน่ค่ะเพื่อนๆ ผักใส่เยอะๆ ผมอยากคนชอบผัก อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> จ้าเพื่อนๆจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ฝากกดติดตามสุกัญญาด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนสุกัญญายังไม่ครบ หนึ่งพัน ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้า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 